SMM TV สถานีข่าวกีฬา 24 ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก ขอนำเสนอ สุดสัปดาห์อาทิตย์นี้เป็นคิวถ่ายทอดสดฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคเหนือ คู่ระหว่างตาก FC พบสุโขทัย FC เมื่อวานนี้เราได้ทราบความพร้อมของทีมตาก FC กันไปแล้ว วันนี้มาชมความพร้อมของทีมแกร่งอย่างสุโขทัย FC กันบ้างครับ ค้างคาวไฟสุโขทัย FC ทีมในลีกดิวิชั่น 2 โซนภาคเหนือ ที่ฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่ 14 ของตารางโซนภาคเหนือ ลงแข่งทั้งสิ้น 34 นัด ชนะ 9 เสมอ 10 แพ้ 15 เก็บได้ 37 คะแนน ยิงประตูรวม 23 ประตู เสียประตูรวม 36 ประตู แต่ทว่าหลายฤดูกาลที่ผ่านมาไม่มีผู้สนับสนุนให้ความสนใจทีมเท่าใดนัก งบประมาณน้อยทำให้ผลงานนั้นออกมาไม่ดีเท่าที่ควร และใช้เด็กสถาบันพละศึกษาสุโขทัยเป็นหลัก ไม่ใช้บริการแข้งต่างชาติเลย ซึ่งแปลกสำหรับทีมอาชีพในปัจจุบัน จนมาถึงฤดูกาล 2013 นี้ ทีมได้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมด ได้นักการเมืองชื่อดังอย่างท่านสมศักดิ์เทพสุทิน เข้ามารับตำแหน่งประธานสโมสร และได้มีการดึงนักเตะฝีเท้าดีหลายรายเข้ามาร่วมทีม โดยมีจักรวาลชัยวิรัตนุกุล รับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีม และอาจารย์หมัดจรัสสุริโย เป็นกุนซือใหญ่ประจำทีม ผลงานในซีซั่นใหม่นี้ผ่านมาแล้ว 2 นัด นัดแรกเป็นฟุตบอลถ้วยโตโยต้าลีกคัพรอบเพลย์ออฟที่บุกไปพ่ายให้กับพิษณุโลก TSYFC มาอย่างสุดมันด้วยสกอร์ 2-3 และฟุตบอลลีกนัดแรกอย่างเป็นทางการ ซึ่งเจอของหนักอย่างเชียงใหม่ FC ในรังของตัวเอง ผลการแข่งขันก็คือพ่ายคาบ้านให้กับเชียงใหม่ FC ด้วยสกอร์ 0-1 ยังไม่สามารถประเดิมแต้มแรกของทีมในซีซั่นนี้ได้ สำหรับความพร้อมของทีมล่าสุดในตอนนี้ครับ ทางท่านประธานสโมสรสมศักดิ์เทพสุทิน ได้เล่าให้ทีมงานฟังว่าในตอนนี้สภาพทีมกองหน้ายังมีปัญหาอาริยูเช็คเจ็บ คงต้องเช็คความฟิตว่าหายทันเกมนี้หรือไม่ และแข้งนอกบราซิลยังติดปัญหาเรื่องใบ ITC คงต้องเร่งให้เสร็จภายใน 1-2 วันนี้ สำหรับเกมที่ผ่านมากับทางเชียงใหม่นั้น ต้องยอมรับว่าเชียงใหม่เป็นทีมที่เก๋าเกม สามารถเค้นฟอร์มนักเตะออกมาได้อย่างเต็มที่ แต่ของเราไม่สามารถทำได้เช่นนั้น จึงทำให้แพ้ไปในเกมแรกของลีก และต้องยินดีกับทางเชียงใหม่ด้วย เราคงต้องหาเทคนิคใหม่ๆ ต้องเปิดตำราเรียนรู้ศาสตร์ของฟุตบอลมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะทีมงานสตาฟโค้ชซึ่งในตอนนี้ยังไม่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ใดๆ โดยทางทีมวางเป้าหมายไว้ที่หัวตารางด้วยงบประมาณ 8 ล้านบาท น่าจะเพียงพอ และถ้าเข้าไปถึงรอบแชมเปี้ยนลีกคงต้องเพิ่มงบประมาณเข้าไปอีก 3 ล้านบาท ทีมเราไม่ใช่ทีมใหญ่ แต่เป็นทีมน้องใหม่ ใช้เงินเท่าที่มีน่าจะพอ ส่วนเรื่องการเปิดตัวสโมสรตอนนี้ยังไม่กำหนดวัน เพราะยังไม่พร้อมในหลายภาคส่วน และด้านสปอนเซอร์ที่ต้องมีการไต่ถามกันก่อน แต่คาดว่าคงจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ในเรื่องการเปิดตัวทีม สุดท้ายอยากจะฝากถึงแฟนบอลสุโขทัยและแฟนบอลไทย ซึ่งเรื่องสปิริตนั้นสำคัญต่อวงการกีฬา โดยเฉพาะฟุตบอลที่ต้องมีการปะทะ โดยส่วนตัวไม่ชอบเรื่องการตีกัน และการล้อมกรอบที่เกิดขึ้นมา แฟนบอลที่ต้องการหาเรื่อง ผมบอกเสมอว่าเราไม่ใช่นักมวย แต่ถ้าอยากต่อยมวย ผมมีค่ายมวยเชิญได้เลย อยากเห็นบอลไทยพัฒนามากกว่านี้ จึงต้องเน้นเรื่องของสปิริตเป็นหลัก เป็นอย่างไรครับวาทะของท่านประธานสมศักดิ์เทพสุทิน ถึงแม้จะเป็นคนใหม่ในวงการลูกหนัง แต่วาทะไม่เป็นรองใคร และเป็นคนที่มีหัวใจเป็นนักกีฬาอย่างเต็มเปี่ยม อย่าลืมครับแมตช์นี้ SMM TV ถ่ายทอดสด ยิงตรงจากสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นคู่ระหว่าง ทหารเสือพระเจ้าตาก ตาก FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมค้างคาวไฟ สุโขทัย FC สถิติที่เคยพบกันของคู่นี้ เคยเจอกันมา 6 ครั้งใน 3 ฤดูกาลล่าสุด สุโขทัยชนะ 3 ครั้งและแพ้ 3 ครั้งเท่ากัน ถือว่าสูสี ซึ่งจากสถิติสำหรับแมตช์ที่ต้องออกไปเยือน 3 ครั้ง สุโขทัยกำชัยมาได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น นัดนี้จะเป็นการชี้วัดสภาพทีมของทั้งสองทีมอีกครั้ง สถิติจะอ้างอิงได้หรือไม่ต้องติดตามรับชมกันครับ สุดท้ายนี้ทางสโมสรสุโขทัยฝากประชาสัมพันธ์มาด้วยครับสำหรับผู้ที่ต้องการจับจองตั๋วปี VIP Card 2013 เปิดจองแล้วนะครับในราคา 1,200 บาท โดยจะได้รับเสื้อแข่ง 1 ตัวมูลค่า 400 บาท และผ้าพันคอ 1 ผืน ราคา 300 บาท พร้อมตั๋วเข้าชมเกมในบ้านทุกนัด ท่านใดสนใจสามารถหาซื้อได้ที่สำนักงานบ้านท่านประธานสโมสร หรือติดต่อขอซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 055-612-346 082-775-3227 และ 0868896716 ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สุดสัปดาห์นี้รับชมฟุตบอลกันให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ
ลีกของคนไทย ลีกแห่งชาติไทย พร้อมใจมารวม